เรามาเปิดกล่องเจ้านี่กันยอกเจ้าสุนัขนะครับอู้มีสีส้มและก็สีเขียวจะได้สีอะไรแทนแทนแทนว้าวเราได้สีเขียวออกมา เฮ้ย อืม เออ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  เออ ไปไปไป ไป Rabbit elephant ช้าง ไปหน่อยไปหน่อย ตาตอนนี้เหมือนขาไม่ค่อยจะดีแล้วนะครับ ต้องแย่ตูดมัน ต่อมานี่ก็ ซีไรออนสิงโตทะเล มีลูกด้วย เออ นี่อะไรอันนี้มดหรือผึ้งเนี่ยน่าจะผึ้งนะครับ bee เอ้ยมีเพลงด้วยนะครับ เอ้ยเย้ยมีขากระดิกไปกระดิกมาด้วยใส่หัว อันนี้ก็ cow แล้วก็ buffalo แข่งกัน วิ่งแข่งกัน เออ อันนี้ก็ zebra ม้าลาย แข่งกันสามสามโต อ่าว้าวมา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 โอเคตอนนี้ลาก่อนบ๊ายบาย